สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้มาไถหางสามค่ะ ไถตัดร่องยางนะคะ ไม่ใช่ตัดรากนะคะ ตัดร่องนะคะ ปกติจะเป็นแถวยาวนะคะ ให้ไถตัดเป็นช่วงสั้นนะคะ ก็จะโดนตอยางนะคะ ถ้าไถที่ธรรมดาหางสามนะคะ ก็จะเป็นราคา500นะคะ ถ้าไถตัดแบบนี้ก็ไถยากหน่อยนะคะ ก็จะเป็นราคา550นะคะ ตอยางค่ะทุกคน แล้วมันก็ต้องยกผ่านตออย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำยากแล้วก็จะช้าหน่อย โดนตอแล้วก็ยกข้าม แล้วก็วางใหม่ ก็ประมาณ7เมตร7เมตรนะคะ ถ้าเกิดไถลายยาวไปอย่างนี้นะคะ ไถตรงไปนี่มันก็ตามลายร่องยางก็ไถง่ายนะคะ แต่ว่าเจ้าของที่ให้ไถตัดนะคะ เราก็เลยขอเพิ่มอีกไร่ละ50บาท เมื่อวานมาลงแล้วนะคะ ได้ประมาณไร่หนึ่งพอดีแกนผานมันรูดนะคะ เราก็เลยเอาไปกลึงเกลียวใหม่ วันนี้ก็มาลงทำค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเร็วไม่ได้ มันจะเป็นช่วงสั้นนะคะ แบ่งเป็น2ตอน เพราะตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นทางรถวิ่งนะคะ ทางกลางสวน นี่ค่ะ ตรงตอเราก็จะเว้นไว้แล้วเราก็มาวางใหม่นะคะ พอถึงตอเราก็ยก ตอยางใหญ่นะคะ บางตอก็ผุแล้วแต่บางตอก็ยังเป็นยางยังมียางอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องค่อยๆไปนะคะ ช่วงขอบขอบสวนนะคะ ติดกับป่ายางเล็กตรงนั้นก็มีนุ่มๆหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นดินทราย เป็นร่องน้ำนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไปประมาณ3วัน4วันแล้วนะคะ ก็เลยได้มาออกมาทำงาน งานก็มีรอนะคะ เราไปลงหางสามไว้แล้วก็ ยังลงไม่ได้นะคะ เพราะฝนตกช่วงเมื่อกี้ ไถหางสามไว้ลึกเกินไปมันเลยนานแห้ง มันไม่แห้งง่าย อันนี้ก็มาลงหางสามอีกค่ะ ที่ตรงนี้เขาจะปลูกยางนะคะ นี่พอไม่โดนตอนะคะ ก็ไถไปแบบง่ายๆเลย นะคะ ถ้าไม่โดนตอเราก็ไถไปเลย โอ้ ตรงไหนโดนตอก็จะช้าหน่อย นี่นะคะ อันนี้ไม่ถูกตอยางนะคะ แล้วก็ไถยาวไปได้เลยไม่ต้องยกหาง ตอยางนี่น่าจะห่างกันประมาณ2.50 เมตรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ฝากเข้าไปดูฝากติดตามกันด้วยนะคะ น้อยแทรกเตอร์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ